คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี นะครับ นี่ครับมีระบบเกียร์ถอยหลัง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า ATV หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี คันนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaamGuMa นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดูรถ ATV นะครับสั่งจาก เว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ราคาประมาณ สองหมื่น นะครับหมื่นปลายๆนะครับ ก็ ลักษณะที่เห็นจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ นะทรงได้อยู่นะเนี่ยสวยนะเนี่ยนะครับ ก็ลักษณะจะประมาณนี้นะครับ ขนาดกำลังน่ารักนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี นะครับ มีระบบเกียร์เดินหน้าสามเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เครื่องลักษณะจะเป็นลูกสูบแนวนอนนะครับ ขับเคลื่อนมาด้วยโซ่นะครับ ขับขับหลังนะครับ นี่ แล้วก็มีท่อไอเสีย สวยๆนะครับ คู่หนึ่งนะครับ เสียงเพราะมากๆนะครับ ก็ด้านหลังก็มีจะมีระบบเบรกเป็นดิสนะครับ สำหรับระบบเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ดัมนะครับนี่ ด้านหน้าก็จะมีโช้คซ้ายขวานะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโช้คเดี่ยวอยู่ตรงกลาง นี่นะฮะโช้คเดี่ยวอยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี นะครับ มีขนาดล้อประมาณ แปด นิ้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมีนี่ครับ ไฟ สี่ดวงสวยๆเลย แล้วก็มีไฟเป็น แอล อี ดี ด้านหน้าอีกคู่หนึ่งนะครับ มาพูดถึงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็จะมีตัวบอกน้ำมันนะครับ บอกเกียร์นะครับ แล้วก็ บอกความเร็วนะครับ และอันนี้ก็เป็น ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ระบบคันเร่งนะครับ ก็ยังเป็นแบบ บิดแบบมอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่ไม่ยากนะครับ นี่ อ่า สำหรับคันนี้นะครับ ถังน้ำมันก็จะอยู่ที่ สาม ลิตรนะครับ เขาก็การันตีไว้ว่า วิ่งได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลนะครับ ถือว่าไม่กินน้ำมันมากนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดนะครับ ที่เขาสเปคบอกนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าให้ทุกคนดูนะครับ เออเกียร์ว่างกัน นี่ มาเปิดไฟหน้า นี่ครับไฟหน้า แอล อี ดี จะติดคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนสี่ดวงนะครับ เสียงเครื่องนิ่มนะ เสียงเครื่องนิ่มมาก อ๋อ ก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เออ นี่ นี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงนี้ก็จะเป็นแต่แต่ก็จะมีแต่ด้วยนี่ อ่า นี่ครับถังน้ำมันก็จะเป็นลักษณะนี้
มันไม่มีกุญแจเปิดเปิด
เออถังน้ำมันไม่มีกุญแจเปิดนะครับ ใช่ เดี๋ยวให้พี่ตุ้มขี่ให้ดูหน่อยดีกว่ามั้ง นะ อ่ะพี่ตุ้มลองขี่เทสให้ดูสักหน่อยนะฮะ ว่าลักษณะขนาดแล้วก็ รูปทรง ความสูงของพี่ตุ้มนะครับ จะประมาณนี้นะฮะ อ่า เสียงดีมาก โอ้ อืม อ่า ก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่มีรูปร่างใหญ่หน่อยนะครับ ก็อาจจะดูเล็กนะครับ แต่ว่าก็นั่งสบายนะ ถือว่านั่งสบาย ไหนถอยหลังหน่อย โชว์โชว์เกียร์ถอยหลังให้ดูหน่อย นี่ครับ มีระบบเกียร์ถอยหลัง อ่า นี่ ด้านมือซ้ายของผมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเปิดไฟหน้าไฟสูงนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเลี้ยวสวิตช์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ พอตอนที่เราเปิดสวิตช์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยจะมีเสียงเตือนเราด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแต่นะครับนี่ นี่แต่ ด้านขวาก็จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ กับ เอ่อรอบต้นของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี ผมถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ครับทุกคนสำหรับระบบเลี้ยวก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็แรกๆอาจจะแบบขืนๆหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเป็นแล้วมันก็ถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับแฮนด์ของ เจ้ารถคันนี้นะครับ ก็ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดัมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดิสนะฮะ ก็ลักษณะรูปทรงสวยนะ โช้คเด้งดีมากๆ ถือว่า ผมว่าคุ้มกับราคาเหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้ราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ นี่นะฮะ เท่เลยสีสวยด้วยนะ สีสวยด้วยนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีสองขนาดนะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นะครับ ซึ่งขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี อ่ะ ล้อจะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ ก็จะใหญ่กว่าคันนี้นะครับ ระดับหนึ่งเลยนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะมีเหมือนตะแกรงวางของด้วยนะครับ สามารถวางของได้ ถือว่าเท่เลยนะ ใช้ได้เลยนะ เอาขี่ชิวๆในไร่ในสวนนะครับ เป็นรถออกแบบลุยๆอยู่แล้ว ทุกคนเดี๋ยวก็จะมาลอง ขับเล่นๆให้ดูนะครับสำหรับการลงและขึ้นเนินชันๆนะครับ ว่าแรงกำลังเครื่องของ ATV ตัวนี้นะครับ ว่าจะสามารถขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองเทสกันดูนะครับทุกคน นี่ฮะ เนินชันๆนะครับ โอเค สบายๆนะฮะ ปกตินะครับคือ ไม่มีเซหรืออะไรนะครับ ก็ balance รถค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ เดี๋ยวลองถอยและลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเนินชันๆมัน ความรู้สึกตอนขึ้นเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับแต่ให้ทุกคนดูนะครับ ข้างหน้าผมนะครับตอนนี้ คือมันค่อนข้างที่จะชันนะครับ เดี๋ยวผมลองไป เดินให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันชันประมาณไหนนะฮะ นี่นะครับ ก็ให้ทุกคนดูนะครับ ความชันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเดินขึ้นก่อนนะ เนี่ย นี่คือเดินเราเดินชันๆขึ้นมานะครับ จะมีสองสอง step นะครับ ก็มีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า ATV หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี คันนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ เอานะพร้อมนะทุกคน ดูแล้วนะ โอ้สบายสบาย สบายสบายเลยอ่ะ โอ้โห ขึ้นง่ายมาก คือกำลังเครื่องนี่เหลือๆนะครับสำหรับ ความชันระดับหนึ่งนะ ชิวๆนะ ครับเรื่องราวทั้งหมดก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการมา test รถ ATV นะครับซึ่งสั่งซื้อจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับก็ราคาประมาณ หมื่นปลายๆถึง สองหมื่น ต้นๆนะครับอยู่ที่ใครจะ หาได้ราคาดีกว่านี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TaamGuMa ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับผม